สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในรายการเกาะหมวกเที่ยวนะครับผมอยู่กับ Honda ADV 150 นะครับตัวนี้เป็น ตัวโฉมใหม่นะครับมาพร้อมกับสีใหม่ครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรถนะครับที่ทำให้คิดว่าจะต้องถูกใจกับเพื่อนๆหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอนเซปต์ของรถเจ้า ADV 150 ตัวนี้เนี่ยคืออะไรกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูรอบๆคันครับผม ครับก็ถ้าพูดถึงรถตัวนี้นะครับก็เป็นคอนเซปต์ของรถเขาเรียกว่า SUV bike คันแรกนะครับซึ่ง SUV bike ก็คือเป็น Sport Utility Vehicle นะครับก็คือเป็นรถที่เขาเรียกว่าใช้ได้เขาเรียกว่าอะไรอเนกประสงค์นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยมันมีลักษณะหน้าตาเป็นรถสปอร์ตนะครับแต่ว่ารูปแบบของการดีไซน์เนี่ยเขาจะออกแบบกึ่งสามารถใช้งานแบบว่า adventure เบาๆได้นะครับเพราะว่าดูจากการออกแบบเห็นไหมมันมีความเป็น กลิ่นอายของรุ่นพี่อย่างรุ่น XADV 750 นะครับตัวนี้จะได้ feeling แบบนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาด้านรอบๆกันก่อนครับช่างภาพเข้ามาใกล้ๆหนะครับผมนี่ครับผมเริ่มต้นนะครับด้วยชุดจุดแรกนะครับที่คิดว่าแบบว่าดูดีไซน์สวยงามคือชุดหน้าครับผมไฟหน้าเป็น LED ครับผมตัวนี้จะเป็น LED แบบ 100% นะครับทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเป็นระบบไฟหน้าแบบ LED นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบ Full LED เช่นกันนะครับก็จะมีรูปแบบดีไซน์สไตล์แบบคล้ายๆรุ่นพี่อย่างเจ้า pcx นะครับแต่ตัวนี้จะออกแบบดีไซน์ให้ความรู้สึกแบบ Adventure มากขึ้นนะครับรูปแบบของรถคันนี้แม้กระทั่งไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับที่สามารถมีระบบไฟ hazard ด้านข้างนะครับก็เป็นระบบ Full LED เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ออกแบบสำหรับการเดินทางสาย touring แบบตัวจริงเลยนะครับสำหรับเจ้า ADV 150 ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราเห็นสังเกตแล้วก็ได้นั่งเนี่ยเราจะรู้เรื่องตั้งแต่การที่มันมีทัศนวิสัยที่ดีนะครับแล้วเนื่องจากมันเป็นรถที่เน้นในการ touring ในการเดินทางนะครับเพื่อนๆสังเกตการวางเท้า ถ้าเรานั่งปกติคือแบบนี้ในรถปกตินะครับมันก็สบายในระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเราได้ยืดเท้าดูนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ ADV นะครับมันสามารถทำให้เรายืดเท้า ซึ่งตรงนี้อันนี้ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเท้าที่ใหญ่อย่างผมเนี่ยอาจจะเป็นจะต้องมีการ เฉียงปลายเท้าออกด้านข้างนิดนึงแบบนี้นะครับ จะเห็นไหมครับว่าเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะมีการยืดขาได้ยาวมากขึ้น เกิดข้อดีคือในการขับขี่ในการเดินทางเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ค่อยเมื่อยล้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าในการใช้รถลักษณะนี้ เวลาเรานั่งไปนานๆเราจะมีการเจ็บก้นเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเรานั่งท่านี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับเจ็บก้นก็คือโอ้ยยก แต่ถ้าเรายืดเท้าได้นะครับเราสามารถใช้ปลายเท้าเรานะครับยัน นะครับยันลักษณะนี้ เห็นไหมครับ พอเราเมื่อยก้นเราสามารถยันเพื่อให้น้ำหนักเนี่ยแทนที่จะลงไปที่เบาะ 100% นะครับมันก็จะลงไปที่ปลายเท้าทั้งสองข้างมากขึ้นเพื่อลดการกดทับบริเวณ เบาะกับก้นที่มันเจ็บนะครับนี่สามารถพอขับไปพอเริ่มเมื่อยปุ๊บเราก็ดันขึ้น แบบนี้รวมถึงเวลาที่เพื่อนๆขับขี่นะครับแล้วขับมาด้วยความเร็วสูงเพื่อนๆกำเบรกทั้งสองข้างปึ๊บ ABS หน้าทำงานเพื่อไม่ให้หน้าไถลนะครับล้อหลังหยุดนิ่งสนิท ปกติเราจะมีอาการเสียอาการของการขับขี่แต่ถ้าร่างกายเรานะครับมันรับแรงกระแทกพร้อมที่จะรับมือสองข้างรับปลายเท้าสองข้างยึดเราจะไม่ไหลพุ่งไปด้านหน้านะครับนี่คือข้อดีเดี๋ยวผมจะลอง ให้พี่ปิยะถ่ายช็อตที่ผมขับโดยตรงมาแล้วผมจะกำเบรกทั้งสองข้างให้ดูเลยว่า รถคันนี้เนี่ยมันมีความ stable หรือว่าความยังไง เสถียรทรงตัวได้ดีมากเหมาะกับความที่ว่ามันเป็น SUV ยังไงก็หลังจากมุมมองนะครับที่ เราเห็นระยะด้วยจุดที่มันสูงขึ้นนะครับมาดูตรงนี้ครับ handlebar ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น handlebar แบบ กว้างนะครับตรงนี้ต้องออกแบบว่าให้ความรู้สึกเวลาในการขับขี่เนี่ยเราสามารถที่จะ เห็นไหมฮะ มุมมองแบบ กว้างอ่ะมันให้ความรู้สึกแบบว่า control รถได้ง่ายขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น handlebar ที่ค่อนข้างที่จะจับแล้วก็มันเป็นแฮนด์แบบว่า ทำให้การขับขี่ในการควบคุมรถทำได้ดีขึ้นนะครับระบบหน้าจอดิจิตอลนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มาจัดเต็มนะครับหน้าจอดิจิตอลตัวนี้ก็คือมาแบบถอดแบบมาแบบเดียวกับเจ้า รุ่นพี่อย่าง XADV เลยนะครับตัวนี้มาครบทุกฟังก์ชันมี total นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ไปอีกนะครับก็จะเป็น trip A trip B มาครบเลยนะครับตัวนี้ trip A trip B มาครบแล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษนะครับอย่างตรงมุมด้านซ้ายล่างนะก็จะมีการ กินน้ำมันนะครับการบริโภคน้ำมันแล้วมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับเหมาะสำหรับสายเดินทางนะต้องเช็คแบตเตอรี่และที่สำคัญมีอุณหภูมินะครับซึ่งตรงนี้จะบอกว่าตอนนี้นะอุณหภูมิรอบรถอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้มาเต็มจริง ในรถบางรุ่นเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการ กดไล่ดูฟังก์ชันแต่ตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับก็คือมีฟังก์ชันขึ้นโชว์ทั้งหมดแล้วก็รวมถึงตัวความเร็วที่ขึ้นชัดเจนตัวใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับของเจ้า ADV 150 นะครับ ตรงนี้ครับมาดูที่ระบบช็อคอัพหลังนะครับ ตัวนี้ติดมาเป็นระบบ sub tank นะครับ เป็นของ Showa นะครับซึ่งต้องบอกว่า Showa นี่อยู่กับ Honda มาอย่างแบบนานมากนะซึ่งเป็นโช้คอัพที่ถือว่าพรีเมียมนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถแล้วมีโช้คอัพที่ดีติดรถมาเลยเนี่ยเจ้า ADV ได้ใส่โช้คอัพของ Showa และมี sub tank มาให้ ซึ่งจะช่วยในการตอบสนองในการเจอหลุมที่เป็นลักษณะแบบลูกระนาดแต๊ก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 เนี่ย sub tank มันจะช่วยทำให้การเคลื่อนตัวของโช้คอัพเนี่ยคืนได้ไวขึ้นกว่าปกตินะครับเนี่ยมาดูให้สองข้างเลยดูนะครับมาดูฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นต้องบอกว่า ADV เป็นโช้คอัพคู่นะครับเห็นไหมทั้งสองข้างแล้วแถมได้เป็นแบบของ Showa มาทั้งคู่ด้วยเลยนะก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับ มาดูล้อหน้าแล้วตรงนี้นี่มาดูสัญลักษณ์ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม ของ Honda นะครับจริงๆตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามีสัญลักษณ์ ABS ด้วยนะครับ ADV 150 ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ ABS แต่ต้องแจ้งก่อนว่าเมื่อด้วยความที่มันเป็นระบบรถสไตล์แบบ กึ่งสปอร์ตแล้วก็เป็นแบบ adventure นะครับ ตัวนี้จะมีระบบ ABS ที่ล้อหน้านะครับ ฉะนั้นหมายความว่าล้อหน้าเนี่ยเวลาเราขับไปในเส้นทางปกติถนนหน้าลื่นเรากำเบรกด้วยความตกใจเนี่ยล้อหน้าจะไม่ล็อกนะครับ จะไม่ไถลนะครับ ระบบ ABS จะทำงานอยู่ที่ล้อหน้า ส่วนล้อหลัง ล้อหลังนี่คือ โดยธรรมชาติของ รถสไตล์วิบากครับเขาจะเป็นว่าไม่ได้ติดตั้งเป็นระบบ ABS ให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ ล้อแบบดิสเบรกหน้าหลังแล้วก็เป็นระบบเบรกธรรมดา นี่ดูร่องรอยนี่นี่นี่คุณดูร่องรอยนี่นี่ โอ้โหดูชวัดเฉวียนนะดูนะครับผมตีโค้งปาดมานี่นี่นี่มาถึงล้อนี่เลย นี่ ถามว่าบางคนบอกโอ๊ยทำไมไม่ให้แบบว่ามีความเป็น ABS ทั้งสองล้อนะครับ ต้องบอกก่อนว่าใครที่เคยขับรถสายสไตล์ทางฝุ่นเนี่ย บางครั้ง ABS เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อเส้นทาง ที่เป็นถนนดำนะครับ แล้วเวลาเราลื่นมันเปียกมันลื่นเนี่ย มันก็ช่วยให้รถเราทรงตัวได้ก็จริง แต่ว่าบางครั้งเราวิ่งในเส้นทางที่มันเป็นฝุ่นเราอยากจะเบรกแล้วให้มันแบบมีการสไลด์ของรถบ้างเนี่ย ระบบของ ADV เขาเลยตัดสินใจว่าให้เป็น ABS ล้อหน้า เพื่อจังหวะเราเบรกปุ๊บรถก็จะไม่ไถลหน้าทิ่มล้มลงไปนะครับ ABS จะช่วยคุ้มครองเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราลงจากเนินเขาเจอสายฝุ่นเราอยากจะบิดให้ตูดมันปัดไปปัดมาได้นะครับ ก็คือตัวหลังก็จะเป็นระบบดิสเบรกซึ่งเอาอยู่แน่นอน หยุดสนิท สามารถจะ control รถแบบว่าอยากจะให้มันดูแบบว่ามีความเป็น manual ในการขับขี่มากขึ้นก็ ADV ก็จัดให้แบบนี้ได้เลยนะครับ มาดูสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ SUV bike ก็คือช็อคอัพครับตัวนี้ให้ช่วงยุบมาเยอะมากๆเลยเพื่อนๆลองย้อนขึ้นไปมองด้านบนนะครับ นี่ ช่วงยุบตัวนี้เยอะมากเลยนะครับ ขนาดนี้เลยนะเห็นรอยมันตัวนี้ไหม นี่ความยุบมันขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่ง ทำไมเหรอ <laughs> คือเพื่ออะไรเพื่อที่สามารถเดินทางบางทีรับแรงกระแทกจากหินจากหลุมบ่ออะไรก็ตามตัวนี้เนี่ย ก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถผ่านการสะเทือนต่างๆนั้นไปได้ง่าย และข้อดีของมันก็คืออีกหนึ่งอย่างก็คือว่าการที่มันมีช็อคอัพที่มีช่วงยุบแบบนี้นะครับ ค่อนข้างทำให้เราขับขี่ทางไกลเนี่ย การสั่นสะเทือนต่างๆ จากถนนที่มันส่งขึ้นมาบนรถเนี่ยมันก็จะมีน้อยลงนะครับ แล้วก็ทำให้ลดอาการมือไม้ชาได้ในการขับขี่ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารถของใครเนี่ยประเภทสายสั่น รถขับไปมือฉันสั่นตลอดทางเนี่ยมันอาจจะทำให้เส้นเลือดประสาทแล้วก็ระบบมือของเราเนี่ยมันก็จะล้านะครับรวมถึงกล้ามเนื้อแล้วก็ จะมีผลต่อสุขภาพด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับสุดยอดมากๆทีนี้มาดูนะครับหลังจากเรามาดูระบบเบรกระบบช่วงล่างมาแล้วมาดูความสะดวกสบายที่ทาง Honda จัดมาให้ครับจุดแรกครับผมเรามาดูชุดใต้เบาะกันก่อนนะครับก็คือตรงนี้กดตึ๊กนะครับชุดใต้เบาะด้านในนี้ครับก็คือบอกได้เลยว่ามีพื้นที่ใหญ่ใส่อะไรก็ได้ up to you เลยนะครับก็มีพื้นที่เห็นไหมดูความกว้างนะครับนี่นะครับ ดูนะครับกว้างมากนี่ดูมือผมลงไปเนี่ยสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ถึง2ใบเลยนะใบก็น่าจะมีใบเล็กครึ่งหนึ่งแล้วก็มีใบใหญ่ในครึ่งหนึ่งนะครับตรงนี้มาดูครับด้านในก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือซ่อมบำรุงอยู่ด้านนี้นะครับมีอุปกรณ์อยู่ในนี้ด้วยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูนี่คือใต้เบาะนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเวลาออกเดินทางอยากจะเก็บแบบเสื้อผ้ายังไม่อยากติด top box หรือว่ากล่องท้ายเนี่ยก็ใช้เป็นการเก็บใต้เบาะไปก่อนก็ได้เวลาฝนตกอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือหมวกกันน็อกเราก็จะไม่เปียกนะครับทีนี้มาดูด้านหน้านี้มีฟังก์ชันเจ๋งๆมากครับผม จากใต้เบาะยังไม่พอเพียงนะครับด้านหน้าตรงนี้เขายังเรียกแค่ว่ามีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะกล่องเก็บของด้านหน้าซึ่งเปิดง่ายมาก นี่ครับผม แค่กดเข้าไปเห็นไหมครับก็สามารถเปิดออกมาได้นะครับตรงนี้มีซีลยางตรงนี้สังเกตนะครับก็คือจะช่วยเรื่องของการกันน้ำในระดับหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนนะครับและด้านนี้ด้านในนะครับเพื่อนๆจะเห็นมีระบบ ชาร์จมือถือนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเปิดฝาออกมานะครับด้านในจะเป็นแบบปลั๊กจุดบุหรี่นะครับ เป็นกลมๆแบบนี้ซึ่งอยากจะบอกว่าแบบนี้ให้มาเป็นแบบเป็นปลั๊กกลมๆแบบนี้ สะดวกมากนะครับเวลาที่เราอนาคตเนี่ยตัวนี้มันมีปลั๊กที่เช่นอนาคตเราชาร์จมือถือก็ได้รวมถึงเราสามารถที่จะมีแบบว่าเครื่อง เวลาเราออกทริปเนี่ยมันจะมีการใช้ปลั๊กที่มันไว้สำหรับเติมลมไฟฟ้า นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าบางเจ้าเนี่ยเขาเป็นระบบปลั๊กแบบลักษณะอื่นเนี่ย มันก็จะใช้ไม่ได้แต่ว่าถ้าตัวนี้พอมันเป็นปลั๊กแบบรู12 โวลต์ที่มันเป็นปลั๊กจุดบุหรี่เนี่ยมันสามารถที่จะใช้เป็นตัว ปั๊มลมได้นะครับซึ่งตัวนี้คือสำหรับการเดินทางแบบคนที่แบบว่าใช้รถตัวนี้ในการเดินทางจริงๆเนี่ย แบบนี้น่าจะเหมาะสมนะซึ่ง2อย่างที่ให้มาเนี่ยโอ้โหถือว่าสุดยอดนะและอย่างหนึ่งดูนะครับเวลาเราไปเที่ยวสมัยใหม่นี่ฟึบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปั๊บนะครับเราไปเที่ยวเราก็กดถ่ายรูปแมะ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 บางทีโทรศัพท์มือถือ เราไปเที่ยวในสถานที่ที่มันสวยงามนะครับแบตเตอรี่มันหมดนะครับเราก็สามารถที่จะนี่อีกทีครับคุณช่างวิดีโอนะครับ สามารถนะครับชาร์จตรงนี้เสียบปั๊บเอามือถือใส่เข้าไปได้ นะ นี่คือ Samsung นะครับ S10 นี่คือมือถือไซส์ใหญ่ ใหญ่นะ ก็วางได้ สบายๆนะครับปิดฝา นะ ก็จะเดินทางไปไหนก็ได้นะครับสำหรับรถ ADV 150 คันนี้นะครับผมและอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่สำคัญนะครับก็คือเจ้ากุญแจ keyless ตัวนี้นะครับก็คือทาง Honda ได้จัด keyless มาให้ตัวนี้ก็คือ keyless จริงๆนะหมายความว่าเพื่อนๆสามารถพกมันอยู่กับตัวเพื่อนๆก็พอเดินเข้ามาใกล้รถแล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกรถของเราได้นะครับปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับ แล้วก็มีคำสั่งนะครับเช่นหารถ นะครับอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ล็อกรถนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีระบบการขโมยติดมาให้ด้วยนะครับซึ่งเวลาที่เราจอดรถน่ะเวลาที่เราโดนใครมาขย่มรถเฮ้ยจะขโมยรถเฮ้ยตายแล้วโจรก็วิ่งหนีไปแล้วนะครับผม รถยังอยู่หยุด เฮ้ย <laughs> รถก็ยังอยู่กับเราซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าทาง Honda ก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับก็มีระบบ keyless ไหมก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับส่วนตรงสองอันนี้ก็เป็นฉุกเฉินนะครับก็เอาไว้เวลาไขล็อกจังหวะที่อาจจะมีแบบว่า แบตเตอรี่หมดอะไรเนี่ยทาง Honda ก็มีความคิด ที่จะ safety ให้สำหรับการใช้งานมาอยู่แล้วด้วยนะครับอีกนิดนึงเมื่อกี้เรื่องกล่องด้านหน้านะครับตรงนี้ต้องแจ้งนิดนึงนะครับเพื่อนๆเวลาที่เพื่อนๆใช้งานเนี่ยกล่องด้านหน้าตรงนี้มันจะเปิดด้วยการกดเข้าไปแบบนี้แล้วก็เอามือถือใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ชาร์จแบตได้แต่อย่าลืมนะครับว่า ระบบนี้ เรา ล็อกจากตรงนี้แล้ว นะครับเมื่อเราล็อกเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดใต้เบาะได้ละแต่ว่า ตรงนี้นะครับมันไม่ได้ล็อกตามไปด้วยนะครับมันยังเปิดได้อยู่ตรงนี้ก็ต้องเป็นข้อสังเกตนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้บางที เอามือถือลืมไว้ในนี้ แล้วก็เพื่อนๆทำไม ล็อกเฮ้ยไปละไม่เป็นไรมือถือปลอดภัยอยู่บนรถนะครับกลับมาไปซะแล้วครับผมมือถือนะเพราะว่ามันเปิดได้นะครับต้องเห็น นะครับก็คือลักษณะเหมือนว่าให้เป็นลักษณะของการเก็บมือถือช่วงที่เราเดินทางนะครับ ก็พกไปได้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็คืออย่าทิ้งไว้กับรถแล้วกันเนาะนี่ประมาณนี้นะครับเก็บไว้ที่ตัวดีกว่านะครับมือถือของมีค่าชาร์จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ นี่คืออีกนิดนึงมาดู ระบบถังน้ำมัน ทันสมัยนะครับก็คือสามารถเปิดได้จากตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ครับใช้นิ้วกดตรงนี้ปุ๊บนะครับนะ ไปดูที่ฝาเปิดด้านนี้ครับปุ๊บ ปุ๊บ สะดวกสบายนะครับก็คือสามารถเติมน้ำมันจากตรงด้านขาตรงนี้ ติดกับท่านนี่ ก็คือสามารถเติมน้ำมันจากตรงนี้ได้เลยก็คือข้อดีของเขาอ่ะมาจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเลือกใช้ถังน้ำมันแบบนี้นะครับในการใช้รถทั่วๆไปเพื่อนๆสังเกตไหมเวลาสมมติอย่างผมขับเวฟนะครับในการเดินทางเนี่ยเวฟจะมีถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะตรงนี้นะครับแต่เวลาเราออกทริปเนี่ย ADV เนี่ยมันสามารถที่จะให้เพื่อนๆผูกของ เช่นเราเก็บของไว้เต็มใต้เบาะแล้วเราได้พื้นที่จากการเก็บตรงนี้ไม่พอ เราของมามัดหรือเต็นท์เนี่ยเวลาเรามามัดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าสมมติเพื่อนๆออกทริปต้องเติมน้ำมัน ถ้าถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะต้องทำยังไง เฮ้ยแก้มัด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 เอาของมากองน้องครับ20อะไรอย่างเงี้ยคือ มันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับซึ่งตรงนี้แก้ปัญหาเก็บของได้อยู่แล้ว เต็นท์อยู่ตรงนี้แล้ว เวลาเพื่อนๆเติมน้ำมันเพื่อนๆก็แค่กดนี่ครับปุ๊บมาถึงหน้า เจอที่ปั๊มปุ๊บกดชูวับตรงนี้ จำเป็นต้องลุกจากเบาะไหม ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งแพ็คของใหม่นะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ผมมองว่ามันสะดวกสบายสำหรับคนที่ขับรถสไตล์ AT แบบนี้ แล้วก็เป็น SUV แบบนี้ก็คือไงมันมีความพร้อมในการเดินทางที่เขาเรียกว่าอรรถประโยชน์มันมากขึ้นกว่า ในรถรุ่นปกติ นะครับ โอเค คิดว่านี่คือรอบคันของเจ้า ADV 150 ตัวนี้นะครับ คิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ โอเค
จากการทดสอบขับขี่ Honda adv 150 ในเส้นทางดำบอกได้เลยครับว่าช่วงล่างยึดเกาะถนนได้ดีมากๆ ยางเดิมที่ติดรถมาให้ให้ความรู้สึกนุ่มนวลในการขับขี่ได้ดีมากๆ การออกตัว Honda adv 150 ให้ความรู้สึกนุ่มนวลไม่กระชากแรงจนเกินไปเหมาะสำหรับสายเดินทางทัวริงทางไกล top speed ทำได้หลังจากไหลลงสะพานรถสามารถทำได้ถึง 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งพอเพียงสำหรับการเดินทางสายทัวริงทั่วไป ในเส้นทางฝุ่นและเส้นทางพื้นขรุขระโช้คอัพโชว่าช่วยดูดซับแรงกระแทกเพิ่มการทรงตัวได้ดี ตัวรถยกสูงจากพื้นมากที่สุดในระบบรถ AT ทั่วไปทำให้เส้นทางที่เป็นอุปสรรคต่างๆ รถสามารถผ่านไปได้อย่างง่ายดายสุดยอดมากเลยครับผม เบาะรถและจุดวางเท้าทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกว่าสามารถควบคุมรถได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะพลิกโค้งซ้ายหรือขวา ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย แฮนด์บาร์ที่กว้างให้ความรู้สึกมั่นคงในการขับขี่ ช็อคอัพลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การขับขี่ไม่ส่งผลถึงฝ่ามือผู้ขับขี่เลย ระบบเบรกให้ความมั่นใจถึงแม้จะเป็น ABS เพียงล้อหน้า แต่ให้ระบบดิสเบรกมาทั้งหน้าหลังทำให้ความมั่นใจในการขับขี่ในการหยุดรถเป็นไปได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
โอเคครับก็ทีนี้เราก็มาเห็นถึงความ ทุกอย่างบนรถแล้วนะครับทีนี้มาดูครับสิ่งที่เปลี่ยนไปใหม่ใน gen นี้นะครับ ก็คือสีครับ ตัวนี้จะให้มาเป็นสีเขาเรียกว่าขาวมุกนะครับ สวยมากดูพรีเมียมนะครับ ไม่ได้เป็นขาวธรรมดานะ เป็นสีขาวมุกสะท้อนแล้วก็มาคู่กับตัดแบบเป็นสีเทาแบบไทเทเนียมนะครับ และดูนี่ครับ สิ่งใหม่ที่ให้มาคือจะมี 2 รุ่นนะครับ ตัวนี้เขาจะให้มาเป็นล้อทองนะครับ นี่นะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับจากโรงงานเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปแต่งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือจัดเต็มมาให้จากโรงงาน แล้วอย่างที่บอกคือสีจากโรงงานเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะทนทาน ดีกว่านะถ้าเพื่อนๆบางทีเราไปทำสีกันเอาเองเนี่ย โอกาสที่ล้อเนาะมันอยู่กับดินอยู่กับฝุ่นอยู่กับหินนะครับ อยู่กับน้ำมันอาจจะมีการอะไรอะกระเทาะร่อนได้ แต่คือสีจากบริษัทเนี่ย มั่นใจได้เลยว่าสวยแล้วก็เป็นเฉดสีที่ผมมองว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Honda ADV ตัวนี้ก็เขาปล่อยสีใหม่ออกมา เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่ามีสีอะไรใหม่ออกมาบ้างสำหรับเจ้า ADV 150 ตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสีชุดใหม่เนี่ยถือว่าสวยแล้วก็ให้ความรู้สึกหรูพรีเมียมมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า ADV 150 นะครับหรือว่า SUV Bike คันแรกของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ นี่จัดเต็มจริงๆนะครับ โชว์สตันไปเลย <laughs> โอเคครับ ก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราทดสอบในพื้นที่ปิดนะครับ ก็คือไม่ได้อันตรายนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอยากให้เห็นว่ามันขับขี่ง่ายจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบรถที่มันพร้อมนะครับ ด้วยอรรถประโยชน์บนรถมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆบนรถที่ครบนะครับ รวมถึง ระบบ safety ที่ดีนะครับ แล้วก็การที่มันเป็นรถ อรรถประโยชน์แบบที่มันแบบว่าอเนกประสงค์ในการใช้งานได้ขนาดนี้ก็ขอแนะนำเจ้า Honda ADV 150 คิดว่า น่าจะถูกใจตอบโจทย์ คนที่อาจจะเป็นผู้ที่เริ่มต้นในการเดินทาง ที่ ยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยชอบเป็น ถนน หรือว่าจะเป็นสายฝุ่น หรือ มือเก่าที่เที่ยวทั้งสองอย่าง รถคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะครับที่ เดินทางในหลาย ๆ ลักษณะนะครับ ใครสนใจเจ้า Honda ADV ก็ลองไป test ได้จากศูนย์ Honda ใกล้ ๆ บ้านคุณนะครับ จังหวัดไหนก็ได้ เพราะอย่างที่บอก Honda มีทุกจังหวัดนะครับ เรื่องศูนย์บริการสำคัญมากตัว Honda Support แน่นอนอะไหล่เพียบนะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วเหงานะครับ เรามีเพื่อนนะครับ ศูนย์ Honda เพียบจริง ๆ นะครับ โอเค พบกันในคลิปต่อไปคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับ โอเค แล้วพบกันจ้า